ก็ขอสวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน แล้วก็ เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับตื่นแต่เช้าพาทุกท่านนะครับมารดน้ำต้นสับปะรดสีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนหมดไปแล้วนะครับฤดูฝนหมดไปแล้ว ฤดูหนาวกำลังเข้ามานะครับ ยังตั้งแต่ฝนหมดไปยังไม่ได้รดน้ำต้นสับปะรดสีในสวนเลย วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับ มารดน้ำกันนะครับ ส่วนของผมจะรดแบบใช้สายยางนะครับ เวลารดเราก็จะใช้เนี่ยครับสายยางฉีดแบบเป็นละอองฝอยอย่างนี้นะครับ การรดน้ำนะครับ เราก็รดไปบนยอดของสับปะรดสีนะครับ แล้วก็ ให้มันไหลลงไปถึงกาบมะพร้าวแห้งด้วยนะครับ กาบมะพร้าวสับที่อยู่โคนด้วยนะครับ การรดน้ำสับปะรดสีนั้นนะครับ เราไม่ต้องรดทุกวันนะครับ เพราะว่าสับปะรดสีไม่ได้ต้องการน้ำมากนะครับ อาจจะถ้าอากาศแห้งๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะสามวันทีนึงนะครับ แต่ว่าถ้ายังมีความ ชื้นอยู่นะครับ มีน้ำขังอยู่บนยอดนะครับ ก็สักอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆก็ได้นะครับ ประมาณสิบวันก็ได้ค่อยรดทีนึงก็ได้นะครับ บางทีถ้าเราปล่อยให้สับปะรดสี นะครับ ได้อดน้ำบ้างนะครับ เขาก็จะขับสีสวยๆออกมาให้เรานะครับ ถ้าเขาอิ่มน้ำสีมันก็จะไม่แจ่มเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆน้ำนะครับ ผมก็ใช้น้ำประปาทั่วไปนี่แหละนะครับรด นะครับ ถ้ารดเยอะเกินไปนะครับ มันชื้นเกินไปนะครับ น้ำเยอะเกินไปก็อาจจะ ทำให้เกิดเชื้อราหรือว่า ยอดเน่าได้นะครับ ถ้าน้ำขังเยอะนะครับ เราก็ สังเกตเอานะครับ ว่า กระถางนั้นนะครับ มีความชื้นเพียงพอหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมา ชมใกล้ๆนะครับ นะครับ เราก็ ฉีดเป็นละอองไปนะครับ เพื่อนๆ ฉีดไปบนยอด นะครับ ให้ทั่วทุกต้นนะครับ ที่สวนผมยังไม่ได้ติดสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่า บางทีสปริงเกอร์มันกระจายไม่ทั่วทุกต้นนะครับ ถ้าเราใช้สายยางนะครับ เราก็จะเน้นๆไปแต่ละกระถางได้นะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ก็ผมก็รดประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันนะครับ จะรดทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ แห้งมากนะครับ อากาศยังไม่ได้แห้งมากเท่าไหร่นะครับ ก็ จะรด ห่างๆหน่อยนะครับ ไม่ได้รดบ่อย นี่ครับสับปะรดสีก็ กำลังจะ ปรับสีนะครับ ปรับไซส์นะครับ ถ้าได้แดดเยอะๆนะครับ ทั้งวันนะครับ ก็จะสีสวยนะครับ มาเต็มเลยเนี่ยครับ เพื่อนๆ ก็จะรดประมาณนี้นะครับ จะเป็น ไม้แดดนะครับจักรพรรดินะครับเพื่อนๆเวลารดนะครับก็รดไปที่ กับมะพร้าวสับด้วยนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นแห้งๆนะครับแล้วก็รดให้ชุ่มนะครับ รดให้ชุ่มๆให้มีความชื้น นะครับเพื่อให้รากของสับปะรดสีนั้นนะครับดูดซึมน้ำนะครับไปหล่อเลี้ยงใบและลำต้นของเขาอย่างนี้นะครับแล้วก็รดไปที่ยอดของเขาด้วยให้มีน้ำขังบนยอดนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มันก็จะลดชุ่มพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่ได้ลดบ่อยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เวลาลดไปแล้วนะครับมันก็จะมีน้ำขังอยู่บนยอดนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเราไม่ต้องเทนะครับก็นี่แหละเป็นน้ำเอาไว้หล่อเลี้ยงลำต้นและใบของเขานะครับ เราก็จะดูดซึมนะครับก็จะ ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำบนยอดนี่แหละนะครับเป็นธรรมชาติของสับปะรดสีนะครับเพื่อนๆ ช่วงหน้าฝนอาจจะมีการ เอาออกเทบ้างนะครับยอดน้ำบนยอดนะครับเพราะว่าถ้าอากาศร้อนแล้วมีน้ำขังบนยอดมันอาจจะไหม้ได้นะครับยอดอาจจะเน่าได้แต่ช่วงนี้มันเป็นหน้า หนาวแล้วนะครับมันอากาศแห้งนิดนึงนะครับเราก็ ปล่อยไว้ได้นะครับให้เขาดูดซึมไปและเหยไปตามธรรมชาตินะครับ พอแห้งแล้วเราก็ค่อยมารดน้ำให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ การรดสายยางนะครับมันก็สนุกกว่าการรดด้วย สปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์เราเปิดแล้วเราก็ทิ้งไว้ถ้าเราได้รดสายยางนะครับเราก็จะได้เดินชมสับปะรดสีของเราไปในตัวด้วยนะครับได้สังเกตแต่ละต้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ดูศัตรูพืชดู ลักษณะโดยรอบของแต่ละต้นทั้งสวนเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ